เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สามสี่นะ
มาจาก stream ครับ AK มาจาก stream ครับ
ปอนสวัสดีปอนปอนจะมาเนียนจะมาเนียน
มาจาก stream ครับโหล
โหล ปอน ปอนมาจาก stream ด้วยนะ ใช่ใช่เล่นกับตาปอนครับเล่นให้ได้ที่หนึ่งเอ้ยอยู่ตาปอนเล่นได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว ไอ้ยาเมาส์มันล็อกอ่ะ ปอนอยู่นี่ปอนปอนอยู่นี่ปอนอยู่นี่ ไอ้เฉย ไม่ขึ้นหัวเฉยเลย
ไม่ได้ยิงใครเลย
ผมรอตาล่าครับได้ได้ได้เลย
ปกป้องผมด้วย
โดนล่าแล้วโดนล่าแล้ว
ลุงแอบอยู่หลังหลังเออหลังเออเดี๋ยวผมจะเล่นเล่นโกดังแล้วกัน ลุงอยู่ตรงนั้นแหละอยู่อยู่หลังหินไว้กัน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวรอให้มันมาโล่งๆกว่านี้นะอย่าเพิ่งเห็นตัวแล้วเปิดเปิดนะ เดินยัง
ขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นขึ้นมาแล้วปอนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เปิดลุง ดาว
มีตัวนะอยู่อยู่ล่างอยู่ล่าง
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
มีมีมี
ผู้ล่ากลายเป็นอยู่ผู้ถูกล่าแล้ว
มันดึงว่ะมันดึงอ่ะปอน เห็นยังเห็นยังปอนเห็นยัง
ดาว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  ปิงขึ้นไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเฮ้ยขึ้นดิขึ้นขึ้นขึ้น
กดตั้งกับมัน
ขึ้นร้อยกว่าเมื่อกี้
ใช่ป่ะ ไอ้ฝั่งในวงสองสี่ศูนย์ตรง
มองไม่เห็นว่ะ
airdrop ซ้ายมือเนี่ยลุงสองตัวเลย
ในตัวในตัวแดงนี่อ่ะ
เออสามตัวสามตัว
Triple kill.
airdrop หนึ่ง
ไหนบอล
airdrop หนึ่งตัวใต้สะพานหนึ่งตัว
ไอ้ดอก ใต้สะพานเหรอ เฮ้ยเบรกเบรก
Quadra kill.
ใต้สะพานเหรอ
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเบรกเบรก โอ้โหเชี่ย เอ็ม เจ็ดเก้า เก้า เอ็ม เจ็ดเก้าอยู่ใต้สะพาน อยู่ข้างหลังปอนอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง หลังสะพานอ่ะล้มยัง
ลุงคานมาใกล้ๆหน่อย
ทำไมทำไมไม่ล็อกทำไมไม่ล็อก
ตาหนูลงปอหนึ่งร้อยเก้าโอ้ยตายแล้ว อนาถจริงๆ แตกเลยแตกเลย
Dominating.
เห็นป่ะปอนสองตัวเลย
อยู่เนี่ย
เขามา
มันเหลือสองตัว
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
Unstoppable. Rampage.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ